เปิดธุรกิจ 8 อย่าง ยกมรดก 500 ล้านให้ลูกคนแรก เปิดธุรกิจ 8 อย่าง แอร์ ภัณฑิลา รวยไม่แพ้สามีกว่าเดือน 50 ล้าน นักแสดงพิธีกรสาวแอร์ ภัณฑิลาฟุกลิ่ม เผยข่าวดีว่าท้องแล้ว ค่าหลังเข้าพิธีวิวาห์กับคุณสามี ไอรัชสิทธิ์มั่นคงทนทรัพย์ไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 โดยสาวแอร์เผยว่า ตั้งแต่รู้ว่าจะมีชีวิตน้อยๆเกิดขึ้นในท้องเอาจริงๆ ทั้งตื่นเต้น ทั้งกังวลไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง มีทั้งจังหวะที่ทำงานเยอะเดินเยอะจนเลือดออกฮอร์โมนสวิงนั่งร้องไห้ไม่หยุดแต่พอได้ยินเสียงหัวใจลูก น้ำตาก็ไหลออกมาทุกที ในที่สุดมันก็ผ่านมาได้หนูขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกความยินดีทุกคำอวยพรนะคะ เปิดธุรกิจ 500 ล้านทำทุกอย่างที่ได้เงิน ซึ่งในคลิปเจ้าตัวระบุว่าก่อนหน้านี้เคยขนของจากโรงเกลือมาขายกับเพื่อน เคยมีธุรกิจกว่า 18 ธุรกิจแต่ปัจจุบันเหลืออยู่ 7-8 ธุรกิจก่อนจะพาไปดูโกดังสินค้า ซึ่งเป็นธุรกิจ e p s o Plus มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ ซึ่งในโกดังมีสินค้าหลากหลายกว่าพันรายการมูลค่ากว่า 120 ล้าน โดยเธอเผยว่าธุรกิจอันนี้เป็นธุรกิจที่ตนเองไปขอหุ้นกับคนอื่น ส่วนยอดขายเดือนนี้ก็อยู่ที่ 48 ล้าน จากนั้นเจ้าตัวได้พาไปดูร้านดอกไม้ Flower by Air ที่เปิดมาแล้ว 10 ปีพร้อมระบุว่าเป็นงานที่เธอรัก และทำโดยไม่หวังกำไร โดยช่วง 2 ปีแรก เป็นช่วงที่ล้มลุกคลุกคลานมาก แต่ตอนนี้มีลูกค้าประจำแล้ว ทั้งนี้ในตอนแรกได้เปิดร้านที่เอสพลานาดแต่พอหมดสัญญาเลยย้ายมาเปิดที่หลังร้านของคุณแม่ ซึ่งมีร้านอยู่แล้ว ส่วนธุรกิจของเธออื่นๆ ก็มีทั้งชุดว่ายน้ำ Beauty and the Beach ร้านขายกระเป๋าและรองเท้าแบรนด์ BKK รวมถึงธุรกิจร้านทำเล็บทำผมพิงแอรีบิวตี้บายแอนด์คาเฟ่แอร์ ภัณฑิลา ยังเป็นกรรมการบริษัทอีก 4 แห่งหนึ่ง บริษัทบิลเลียนแอร์จำกัดรายได้ 2,248,513 2. บริษัท 5420 จำกัดรายได้ 1,627,223 บริษัทออนแอร์ไทม์จำกัดรายได้ 335,841 4 ห้างหุ้นส่วนจำกัด 999 คอมพิวเตอร์รายได้ 1,231,046